Welcome to TakeKpop จ้า วันนี้ก็ยังอยู่กับข่าวของพี่จีซูอยู่นะ ก็แน่นอนแหละซิงเกิลที่ร่วมกับเซนมาลิกนั่นเอง ก่อนหน้านี้ก็มีดราม่าในส่วนของภาพอะนะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าดราม่ากันแรงจริงๆ ก็หลายคนบอกว่าเหมือนภาพตัดแปะเลยอะไรแบบนั้นนะ ซึ่งล่าสุดวันนี้ก็ได้มีคลิปตัวอย่างออกมาทุกคน ซึ่งก็เป็นแบบอารมณ์แบบตัวอย่างของเพลงเล็กๆน้อยๆให้ได้ลองฟังกันนะ พอคลิปออกมาก็มีเสียงดราม่าอีกเช่นกันนะ บางคนบอกว่าเสียงของเซนมาลิกเนี่ยคือดังมากๆเลยทำให้สัดส่วนเสียงของจีซูเนี่ยหายไปหมดเลยอะไรแบบนั้น บางคนบอกว่าฟังไม่ค่อยได้ยินนะ ส่วนบางคนเนี่ยก็บอกว่าเสียงของจีซูเนี่ยถูกเบลอเอาไว้นะ ก็คือถูกทำให้แบบเสียงเป็นแค่ background แล้วก็เสียงของเซนดาลิกเนี่ยถูกดันให้โดดเด่นมากกว่าอะไรแบบนั้นนะ แต่ว่าก็มีในส่วนของแฟนคลับของจีซูนะก็บอกว่าเสียงของจีซูเนี่ยมีศักยภาพอยู่แล้วนะ อาจจะเป็นการ mix หรือว่าการผลิตเพลงที่ทำให้แบบจีซูเนี่ยดูโดดเด่นน้อยกว่าอะไรแบบนี้นะอ่ะซึ่งแอดก็ต้องบอกทุกคนเลยนะว่าในส่วนของตัวที่ได้ฟังกันไปเนี่ย คือเอาจริงๆนะทุกคน มันเป็นเพียงแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งของเพลงนะทุกคน ไม่ใช่ทั้งเพลงทั้งหมดนะของเพลง Eyes Closed เนี่ย ซึ่งแอดก็ต้องบอกเลยนะว่าเอาจริงๆนะ เขาก็ต้องเก็บทีเด็ดเอาไว้หรือเปล่าล่ะ ถ้าปล่อยออกมาให้ได้ฟังกันแบบชัดๆทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย แล้วเวลาเพลงออกจริงมันก็ไม่ตื่นเต้นไงทุกคน เพราะงั้นแอดคิดว่าเขาน่าจะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนเนาะในส่วนของแฟนคลับพี่จีซูเนี่ยไม่ต้องน้อยใจไปนะ แอดเชื่อว่าถึงวันที่ปล่อยเพลงออกมาจริงๆแล้วเนี่ย เราจะได้ยินเสียงของพี่จีซูอย่างชัดเจนเลยแหละ อย่าลืมว่าพี่จีซูเนี่ยก็เป็น main vocal นะ แล้วเสียงของพี่จีซูเนี่ยบอกเลยว่า unique มากๆ แล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆ เอาเป็นว่าเนื้อเสียงของพี่จีซูเนี่ยไม่เหมือนใครอยู่แล้ว เพราะงั้นแอดเชื่อว่าเขาไม่มีทางทำให้ของดีเนี่ยเสียหายแน่นอนนะ เพราะงั้นเขาต้องเก็บเอาไว้ทุกคน ถึงเวลาเพลงมาเต็มๆวันที่ 10 เนี่ย เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงเนาะ ซึ่งแอดเชื่อว่ามาแน่นอน แล้วก็เสียงพี่จีซูเนี่ยแน่นอนว่าต้องมาแบบโดดเด่นแน่ๆ เขาไม่มีทางแบบเก็บไว้หรอก แต่ว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นการกระตุ้นคนให้อยากฟังใช่ไหมล่ะ การทำแบบนี้การปล่อยออกมาแบบนี้มันก็ทำให้เกิดประเด็นถกเถียงเนาะ ซึ่งแน่นอนแหละตลาดของชาวเนติเซนเกาหลีเนี่ยค่อนข้างจะปลุกปั่นง่ายอยู่พอสมควร คือมันดราม่าง่ายนะทุกคนนะพูดกันตามตรงเนาะ ซึ่งแอดเชื่อว่ามันก็เป็นแผนหนึ่งแผนของเขาเหมือนกัน แล้วก็ ในการปล่อยเพลงออกมาเนี่ยแอดว่าเขามีแผนรองรับเอาไว้หมดแล้วแหละ เอาเป็นว่าตัว teaser สั้นๆที่ปล่อยออกมาเนี่ยเขาต้องการปล่อยออกมาเพื่อให้มันเกิดกระแสแอดเชื่อแบบนั้นนะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดตัวเต็มๆมาเนี่ยเราจะมาฟังไปด้วยกันแล้วก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนะทุกคนว่าสุดท้ายแล้วเป็นยังไงเสียงพี่จีซูออกมาจัดหนักจัดเต็มไหมได้ยินชัดไหมออกกี่ท่อนกี่ตอน เราค่อยมาลง detail รายละเอียดกันอีกทีกับเพลง Eyes Closed นะทุกคน ถ้าชอบคลิปแอดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้แอดได้นะจ๊ะและที่นี่คือ TakeKpop จ้า